สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการโคจรของดวงดาวในช่วงเดือนเมษายน 2564 นะครับเราเรียกกันสั้นๆว่าดาวจรนะดาวจรเมษายน 64 นะครับก็คือการโคจรของดวงดาวนั่นเองคลิปนี้เป็นคลิปเชิงวิชาการนะครับนะเป็นคลิปเชิงวิชาการนะเหมาะกับท่านที่สนใจนะเรื่องของโหราศาสตร์นะอยากที่จะศึกษาเรียนรู้นะครับหรืออยากจะทราบเรื่องการโคจรของดวงดาวเนาะอยากทราบเรื่องของตำแหน่งและคุณภาพของดาวก็ดูคลิปนี้ได้ครับส่วนเรื่องของการพยากรณ์นะการทำนายดวงชะตา 12 ราศีในเดือนเมษายน 2564 นี้เดี๋ยวผมจะทำในคลิปถัดไปนะเป็นคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการโคจรของดวงดาวก่อนนะครับนะพูดถึงเรื่องรายละเอียดเหมาะกับท่านที่สนใจนะย้ำนะท่านที่สนใจเรื่องโหราศาสตร์นะครับเพราะผมจะพูดเป็นเชิงวิชาการซะมากกว่านะท่านใดที่เป็นภาคการจะฟังการทำนายอย่างเดียวก็รอคลิปถัดไปนะรอคลิปถัดไปนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับการโคจรของดวงดาวนะในเดือนเมษายน 2564 นี้ ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆเนี่ย4ดวงไม่นับดาวจันทร์เลข2นี้นะเพราะดาวจันทร์เนี่ยเดินแค่2วันครึ่งเองนะครับต่อ1ราศี นะครับ2วันครึ่งต่อ1ราศีนะเพราะนั้นเราไม่มาใช้นะฮะนะครับดาวย้ายนะครับก็จะมี เลข4ครับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับในวันที่ 11 แล้วก็ย้ายต่อจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 29 เมษายนนะครับแล้วก็เลข6ครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะในวันที่ 12 แล้วก็เลข1ดาวอาทิตย์ย้ายจากมีนนะครับราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยนะในวันที่ 14 นะครับแล้วก็ เลข3ครับ ดาวอังคารย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 14 ด้วยเช่นกัน 14 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง 11 12 นะถึง 14 มีดาวย้ายราศีกันถึง 4 ดวงเลยและเป็นดาวที่เรามักจะนำมาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตาระดับรายเดือนซะด้วยนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะดาวใหญ่ๆยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมเนาะไม่ว่าจะเป็นเลข 7 ดาวเสาร์นะครับยังคงอยู่ที่ราศีมังกรเป็นเกษตรอยู่นะฮะได้ตำแหน่งเกษตรนะมีความมั่นคงนะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีครับอันนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 29 มีนาคมย้ายมาตอนนี้พอวันที่ 1 เมษายนก็นะครับอยู่ตำแหน่งนี้ละนะครับ ดาวมฤตยูนะครับยังคงโคจรนะครับอยู่ที่ราศีเมษแล้วก็ราหูนะครับราหูเลข8ของเรานะครับยังคงโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งนิจนะครับนิจก็คือต่ำต้อยด้อยค่าเสื่อมอ่อนกำลังนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นดาวจรช่วง วันที่1เมษายนและนี่ดาวจรณวันที่30เมษายน2564เห็นไหมครับก็มีการโคจรที่แตกต่างกันออกไปนะ ที่สำคัญนะในเดือนเมษายนที่เราจะพูดถึงกันมากๆคงเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยแหละครับ นะเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นวันสงกรานต์นะดาวอาทิตย์จะย้ายราศีนะครับในวันที่14เมษายน นะครับ14เมษายนเป็นคืนวันอังคารนะครับจริงๆแล้วเป็นคืนวันอังคารนะถ้าเอาเป๊ะๆเลยมันจะเป็น ตี 3:39 นาทีนะครับแล้วก็มีเศษวินาทีน่าจะ36วินาทีนะแต่ผมปัดไปแล้วกันนะครับเป็นตี 3:40 นาทีแล้วกันอย่าไปคิดมาก <laughs> ตี 3นะตี 3:40 นาทีย้ายนะฮะย้ายนะวันที่เปลี่ยนแล้ว นะครับพอเลยเที่ยงคืนมาปุ๊บเปลี่ยนเป็นวันที่14แต่วานคำว่าวานเนี่ยวานวอแหวนสระอารอเรือเนี่ยนะครับคำว่าวานยังเป็นวานอังคารอยู่ นะครับเป็นวานอังคารแต่วันที่เปลี่ยนเนาะนะวันที่เปลี่ยนวันที่เป็น14นะครับแต่เป็นวันอังคารวันอังคารนะอันนี้คือวันมหาสงกรานต์เราจะเรียกว่าเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปเรื่องดวงสงกรานต์อีกทีหนึ่งนะครับเป็นทำคลิปเรื่องดวงสงกรานต์ในช่วงต้นเดือนเมษาอีกรอบหนึ่งนะครับนะหรือถ้ามีเวลาก็อาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนี้แหละครับ นะ อ่ะ คราวนี้นะครับ เรามาดูกันครับผมเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องคำว่าคุณภาพของดาวนะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมใช้คำว่าคุณภาพของดาวนะทำไมไม่เรียกว่ามาตรฐานของดาว นะครับจริงๆแล้วการใช้คำว่าคุณภาพของดาวนี้ผมต้องการสื่อให้เห็น ถึงพลังของดวงดาวมากกว่าเพราะพูดคำว่ามาตรฐานของดาวเนี่ยมันตีความยากนะครับตีความยากและอาจจะทำให้เกิดความผิดเพี้ยนในเรื่องของการตีความไปในมุมมองของผมนะ <laughs> ผมย้ำนะในมุมมองของผมนะเพราะนั้นผมจะมักจะใช้คำว่าคุณภาพดาวมากกว่ามาตรฐานของดาวแต่ให้เข้าใจว่าถ้าเกิดผมพูดว่าคำว่าคุณภาพของดาวนั้นก็คือมาตรฐานของดาวนั่นเองซึ่งมาตรฐานของดาวนั้นผมใช้หลักๆเพียงแค่6 นะมาตรฐานที่ผมใช้คุณภาพที่ผมใช้เนี่ยหลักๆคือ6นะอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอีก2เป็น8นะอธิบายว่าคืออะไรนะครับ6นั้นมีอะไรบ้าง มีเกษตรนะดาวเกษตรอย่างเช่นตอนนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตรนะเกษตรคือความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานเนาะนะครับนะแล้วก็ อุดนะดาวอุดอุดคือยิ่งใหญ่นะสูงส่งนะครับนะแล้วก็ราชาโชค มหาจักรแล้วก็ประแล้วก็นิด 6เนี่ยแหละครับที่ผมใช้เป็นประจำใช้และถือเป็นหลักสำคัญ นะ อาจจะมีใช้ อุจจาวิราช อุจจาภิมุขบ้างก็บางครั้งบางกรณีไม่ได้ใช้ตลอดนะครับนะไม่ได้ใช้ตลอดนะครับนะก็คืออุจจาวิราชคืออะไรนะครับอย่างเช่นตำแหน่งนี้ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีน กรณีที่ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนอันนี้ พอดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนเนี่ยเข้าสู่ ราศีเมษก็จะเป็นอุด นะครับเนื่องจากตำแหน่งอุดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีพลังมากนะฮะมีพลังค่อนข้างมากนะตำแหน่งอุดถือว่ามีพลังมากเขาก็เลยบอกว่า ก่อนที่ดาวนั้นๆจะเข้าสู่ตำแหน่งอุดของตัวเองก็ถือว่ามีพลังแล้วนะ ก็ถือมีว่ามีพลังแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตอนที่ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนก็ได้อุจจาวิราช นะครับเป็นตำแหน่งที่กำลังจะขึ้นนะกำลังจะขึ้น นะเป็นอุดนะแต่ถ้าเกิดดาวอาทิตย์นะถ้าเกิดดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภก็เป็นอุจจาภิมุข เห็นไหมก็ยังมีตำแหน่งอยู่นะก็ยังได้ตำแหน่งอยู่นะครับนะครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบไว้บอกว่า อุจจาวิราชก็คือพลโทที่กำลังจะขึ้นตำแหน่งพลเอก นะตำแหน่งอุดนะก็คือตำแหน่งพลเอก ส่วน ตำแหน่งอุจจาภิมุขก็คือตำแหน่งนายพลเอกเพิ่งปลดเกษียณใหม่ๆ นะก็ยังมีอำนาจมีบารมีมีคนให้ความเกรงใจอยู่เห็นไหมอันนี้คือครูบาอาจารย์ท่านก็เปรียบเทียบเอาไว้นะครับนะถือว่าเปรียบเทียบปุ๊บเราเข้าใจเลยว่าอ๋อเป็นยังไงเนาะเพราะนั้นผมใช้เต็มที่ก็แค่8มาตรฐานนะครับนะ8มาตรฐานหรือ8คุณภาพของดาวนะครับส่วนเรื่องของ มีบางท่านอาจจะถามว่าแล้วไอ้พวกอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์นะธนโยคนะครับนะปทุมเกณฑ์ นะ พินทุบาทอะไรกลุ่มนี้หรือว่าในกลุ่ม จันคุรุสุริยาอาจารย์คุรุสุริยานะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งจันคุรุสุริยามหาเกษตรสลับเรือนนะเกษตรปริวัติดวงมารายโยกนะครับนะดวงจันเสี้ยวดวงดอกพิกุลดวงจตุสไดดวงจตุรพิษ อะไรพวกนี้นะครับ นะอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคุณภาพในมุมมองผมนะ <laughs> ส่วนใหญ่เดี๋ยวจะมีคนมาเถียงไม่ได้คุณภาพของดาวเป็นเกณฑ์คือเกณฑ์หมายความว่าไงครับเป็นเรื่องของมุมสัมพันธ์บวกกับ ลัคนา ถ้าเป็นพวกองค์เกณฑ์ก็คือต้องมีลัคนาตามที่บังคับไว้นะครับบังคับราศีไว้เนาะนะครับแล้วก็ตำแหน่งดาวก็ต้องตามนั้นด้วยนะเห็นไหมนะครับแต่ถ้าเกิดดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้ นะครับเรื่องของคุณภาพดาวมาตรฐานดาวจะเป็นเรื่องระหว่างดาวกับราศี ราศีเป็นตัวกำหนดนะดาวดวงนั้นดวงนี้ถ้าไปอยู่ในราศีนั้นราศีนี้จะได้คุณภาพนั้นนี้อันนี้แหละคือคุณภาพของดาวไม่เปลี่ยนแปลงครับลัคนาคุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ไม่เปลี่ยนแปลง นะครับไม่เปลี่ยนแปลง นะแต่ถ้าเกิดเป็นปทุมเกณฑ์ ถ้าเป็นปทุมเกณฑ์ก็เป็นคนละเรื่องเนาะนะเป็นคนละเรื่องนะถ้ามีลัคนาอยู่ที่ราศี ราศีมังกรอ่ะดาวศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์ได้ตำแหน่งอุดด้วย เห็นไหมแต่ถ้าเกิดลัคนาเปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้ดาวศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์ไหมไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมลัคนาเปลี่ยนเนาะพอลัคนาเปลี่ยนปุ๊บ คุณภาพดาวเปลี่ยนไหม เปลี่ยนอย่างนั้นไม่เรียกว่าคุณภาพดาวเราเรียกว่าเกณฑ์เพราะนั้นเกณฑ์มี2กติกาก็คือลัคนากับมุมของดาวนะครับมุมของดาวที่กระทำต่อดาวนั่นเองหรือมุมของดาวที่กระทำต่อลัคนา นะครับแยกให้ออกเนาะแยกให้ออกไปนะครับไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันนะครับคุณภาพดาวเนี่ยจะมีหลักๆแค่6นะครับเราอาจจะมีใช้เพิ่มอีก2นะครับส่วนจุลจักรกับเทวีโชคผมไม่ได้ใช้นะเกณฑ์นั้นผมไม่ได้ใช้นะครับแต่ก็มีคนใช้นะก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่ครับแล้วแต่สำนักแล้วแต่ค่ายแล้วแต่ตำรับแล้วแต่ตำรานะครับอ่ะเรากลับมาดูกันครับนะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงต้นเดือนนะครับจนถึงวันที่11นะครับศุกร์กับพุธเนี่ยโคจรร่วมกันนะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับนะถ้าไม่มีดาวที่นี่ถือเป็นคู่สิทธิธาตุธาตุน้ำแล้วนะถือว่าดีมากนะครับแต่ดาวพุธพอไปอยู่ในตำแหน่งอะไรครับอยู่ที่ราศีมีนได้ตำแหน่งประนะดาวพุธได้ประนะครับเป็นประนะประคือไม่มั่นคงไม่แน่นอนไม่ใช่ของตนเองนะครับนะ แล้วก็ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุดนะ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับอาทิตย์เลขหนึ่งได้อุจจาวิราชตอนนี้ นะพอถึง วันที่14นะครับ แน่ๆเลย14เนี่ย อาทิตย์เป็นอุด นะครับดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอะไรครับ ประเป็นประนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยนะถ้าเราคิดอุจจาภิมุขก็ถือว่าได้ด้วยนะครับนะส่วนดาวพุธก็ย้ายไปละดาวพุธไม่มีตำแหน่งนะครับในราศีเมษนะพอย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้ก็ไม่มีตำแหน่งเหมือนกันแต่ไปเจอกับอะไรครับเจอกับเลข8พระราหูนะครับดาวคู่นี้เป็นคู่ศัตรูกันครับ นะดาวคู่นี้เป็นคู่ศัตรูกันนะครับนะแล้วถ้าเกิดหมายถึงคู่อะไรครับคู่หลอกลวงนะคู่หลอกลวงคู่โกงนะถูกหลอกถูกโกงพูดง่ายๆคู่ถูกหลอกถูกโกงนะครับพูดแล้วไม่เป็นความจริงนะครับอันนี้คือดาวพุธเป็นอย่างนั้นนะ ในช่วงต้นเดือนนะครับถึงวันที่ก่อนถึงวันที่14นะเพราะว่าอังคารก็ย้ายวันที่14นะครับย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยนะตอนนั้นอังคารเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเจอกับ จรร่วมนะจรร่วมเขาเรียกจรร่วมราศีกับพระราหูเลข8นะครับอังคารได้ตำแหน่งประด้วยแล้วก็ราชาโชคด้วยนะครับผมพูดไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วเนาะ ในเรื่องของดาวจรนะดาวคู่นี้เป็นดาวคู่เกี่ยวกับคู่ธาตุลม คู่ธาตุลมนะครับนะคู่ธาตุลม แล้วก็เป็นดาวที่บ่งบอกถึงภาวะความใจร้อนวู่วามนะการตัดสินใจที่ด่วนสรุปด่วนตัดสินใจใจร้อนวู่วาม นะครับและหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับฟืนไฟอัคคีภัยเพราะนั้นในคลิปของช่วงเดือน มีนาคมที่ผ่านมาผมจะเน้นเรื่องพวกนี้เป็นหลักนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับนะการเกิดอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับเกี่ยวกับฟืนไฟนะครับเกี่ยวกับการขาดสติความใจร้อนวู่วามอันนี้เป็นอิทธิพลของดาวอังคารกับ พระราหูครับที่ส่งผลกับทุกคนเลยนะดาวจรนี่มีผลกระทบกับเราทุกคนนะครับถ้าใช้ระบบโหราศาสตร์ไทยทั้งหมดนะระบบนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้สุริยญาตินะครับนะใช้ระบบโหราศาสตร์ไทยแบบสุริยญาติทั้งหมดเนี่ยก็เป็นทั้งโลกครับเราพูดง่ายๆว่าเป็นทั้งโลกล่ะนะเพราะว่าเป็นดาวจรนะครับ อ่ะคราวนี้ จาก ช่วงต้นเดือนนะครับพอถึงวันที่14นะครับพอถึงโทษทีครับพอถึงช่วงปลายเดือนนะช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนดาวพุธเข้ามาเดินแล้ว นะเพราะนั้นดาวพุธมาอยู่ตำแหน่งนี้ก็เป็นอย่างที่ว่าเมื่อกี้ครับนะถูกหลอกถูกโกงนะครับ พูดไม่เป็นความจริงนะเพราะนั้นดาวพุธมีบทบาทยังไงในเดือนนี้สังเกตนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยดาวพุธอยู่ที่ราศีมีนก็เป็นประละ นะแต่เป็นประเนี่ยอยู่ในเรือนดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ยังถือว่าไม่เสียหายอะไรเท่าไหร่นักนะครับแถมเป็นดาวธาตุน้ำด้วยเนาะนะครับนะตรงกับราศีเพราะราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำนะครับพอถึงต่อไปแล้วนะย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งราศีเมษ นะ พออยู่ราศีเมษดาวพุธนะครับพุธอยู่ที่อังคารพุธเจออังคารเป็นคู่เลยครับคู่วิวาทะ เป็นคู่วิวาทคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งคู่คัดค้าน นะครับแถมต่อไปไปเจออะไรอีก ถูกหลอกถูกโกงอีกเพราะฉะนั้นตั้งแต่ เดือนเมษายนนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก็ต้องบอกว่าดาวพุธเดินในตำแหน่งที่ไม่ค่อยสู้ดีนะครับนะไม่ค่อยสู้ดีเพราะนั้นเนี่ยดาวพุธหมายถึงอะไรดาวพุธหมายถึงงานเอกสารนะการตกลงนะข้อตกลงข้อสัญญาต่างๆนะการเจรจานัดหมายอะไรต่างๆเพราะนั้นเนี่ยดาวพุธนะครับ ถ้าเรายึดที่ดาวพุธนะการทายโดยภาพรวมนะครับภาพรวมของทุกคนนะทุกราศีนะครับเจอเหมือนกันก็คือ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับการติดต่อสื่อสารการเจรจาข้อตกลงข้อสัญญาอะไรต่างๆนะครับอาจจะมีเหตุผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไป งานด้านเอกสารก็อาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งนะต้องระมัดระวังเรื่องการพูดจาการเจรจาให้ดีครับมีโอกาสที่จะมีปัญหาไม่ถูกหลอกถูกโกงก็เป็นปัญหาเรื่องของความขัดแย้ง เพราะนั้นในช่วงนี้ นัดหมายเจรจาอะไรอาจจะยังไม่ได้แบบดีมาก นะครับต้องระวังต้องระวังแต่ไม่ได้หมายความว่าพอดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้แล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะไม่ได้อย่างนั้นนะครับแค่ให้ระวัง ให้ระวังให้มากคนเรานะครับถ้าทำอะไรก็ตามถ้ามีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆมันน้อยลงแล้วครับอันดับแรกเลยมันน้อยแน่ๆแหละ นะ ดาวบอกว่าไม่ดีถ้าเกิดเรา ดูแลตัวเองดีนะครับนะดูแลตัวเองดีมีสติรอบคอบไม่ประมาท ปัญหาน้อยลงไปเยอะมากเลยนะครับหรืออาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ต่อให้ดาวเดินไม่ดีก็ตาม นะครับอันนี้ผมพิสูจน์มาเยอะละนะครับนะ เพราะนั้นเนี่ยในช่วงที่ดาวเดินไม่ดีเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์จะให้ไปทำบุญบ้างนะครับเพราะว่าการทำบุญก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ถูกไหมครับการไปทำบุญเนี่ยคือการเติมพระฤหัสบดีเข้ามาในชีวิตพระฤหัสบดีพอเข้ามาแล้วก็หมายถึงโชคลาภความสำเร็จด้วยนะครับเพราะทุกอย่างก็จะดีค่อยๆขยับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะดีขึ้นดีขึ้น ในกรณีที่ทำบุญนะทำไมต้องทำบุญเพราะการทำบุญก็เป็นการหนึ่งและมี2แบบแบบนึงคือเป็นพลังบุญครับมาหนุนนำนะเกื้อหนุนดวงชะตาชีวิตของเรานะครับเราทำดีย่อมได้ดีนะเป็นพลังบุญเข้าหาตัวเองนะครับสองก็คือเป็นการกระตุ้นดาวพฤหัสบดีพอไปกระตุ้นดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีหมายถึงโชคลาภและความสำเร็จด้วยเพราะนั้นเมื่อทำบุญมากๆเข้านะเป็นคนที่มีสติรอบคอบไม่ประมาทพวกนี้แหละครับทำให้ดาวพฤหัสบดีทำงานมากขึ้นเมื่อดาวพฤหัสบดีทำงานมากขึ้นก็จะเป็นโชคลาภและความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกัน นะเพราะนั้นอันนี้เป็นเคล็ดนะเคล็ดการใช้ดาวนะครับนะ เพราะนั้นในช่วงนี้นะครับจะพูดจะจาอะไรนะผมคลิปการพยากรณ์เจอผมเตือนทุกอันทุกคลิปทุกราศีแน่นอนนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเจรจาข้อตกลงข้อสัญญาดูแลให้ดีครับตรวจสอบให้ดีนะการพูดนะในเชิงรบนะครับในเชิงที่เป็นการขัดแย้งนะในไปคัดค้านอะไรเนี่ยมักจะสร้างปัญหามากกว่ามันเป็นการขัดแย้งทางด้านการพูดจาและการแสดงความคิดเห็นเพราะนั้นการพูดจาและการแสดงความคิดเห็นถ้าเป็นในเชิงลบมันยิ่งมีโอกาส เติมให้เกิดปัญหามากขึ้นเพราะนั้นเราเลี่ยงซะ นะเราเลี่ยงซะอันนี้กับทุกราศีนะอันนี้คือกรณีนี้ครับที่ดาวพุธเดินอยู่ในตำแหน่งนี้ นะส่วนดาวศุกร์เองนะครับนะดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับนะมาจาก ตรงข้ามของตัวเองนะก็เลยเป็นประนะครับนะตรงข้ามกับตำแหน่งเกษตรของตัวเองก็เลยเป็นประเป็นประก็หมายถึงไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นช่วงนี้อะไรครับเรื่องความรักของทุกๆคนก็จะมักจะ ไม่ค่อยแน่ค่อยนอนเท่าไหร่เนาะ นะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรื่องของพวก เป็นช่วงจังหวะที่ดาวเดินดาวพวกนี้เดินเร็วนะอย่าลืมนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นภาวะอย่างนี้ตลอดนะครับนะอาจจะว่าช่วงนี้เรื่องของความรักเรื่องอะไรเนี่ยสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากจะอะไรเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับหนุ่มสาวนะช่วงนี้ความรักแลดูไม่ค่อยแน่นอนก็แค่นั้นเอง อันนี้คือภาพรวมกว้างๆนะครับวิธีการทายแบบภาพรวมกว้างๆนะฮะ ส่วนดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เรื่องของสงกรานต์อย่างที่ว่าครับเดี๋ยวเราไปว่ากันในเดือนหน้านะในเดือนหน้านะนี่พูดถึงเรื่องดวงสงกรานต์นะครับนะดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนของคู่ศัตรูก็นิดนึงนะครับในกรณีอย่างนี้นะครับในกรณีช่วงตั้งแต่วันที่14 เมษายนเป็นต้นไปก็ต้องบอกว่า การถือทิฏฐินะครับนะยึดถือความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะอาจจะสร้างปัญหาสร้างความขัดแย้งได้ นะครับมันก็จะไปแมทกับดาวพุธเมื่อกี้นี้เลยเนาะที่ไปอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยแหละ นะครับเพราะนั้นจะมีอยู่บางช่วงครับจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่14เมษายนจนถึงวันที่29เมษายนเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์กับพุธอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ในเรือนของอังคารเพราะนั้นอังคารเนี่ยนะครับนะเป็นศัตรูกับ ดาวพุธด้วยแล้วก็ดาวอาทิตย์ด้วยเพราะนั้น ดาวสองดวงนี้มีปัญหา นะมีปัญหา นะก็คือการเราต้องว่ากันไปตามเลยครับตามลักษณะของดาวที่มันอยู่ก็คือดาวอาทิตย์ก็ไม่ถึงนะเจ้ายศเจ้าอย่างทิฏฐิมานะนะครับนะถือตัวเองเป็นใหญ่อันนี้มีปัญหานะครับมุ่งมั่นเอาชนะมากเกินไปนะครับนะไม่ได้นะครับไม่ได้จะกลายเป็นปัญหานะส่วนดาวพุธก็พูดเชิงลบไม่ได้นะครับพูดเชิงลบมากจะกลายเป็นปัญหาเช่นกันนะอันนี้คือภาพรวมนะครับภาพรวมของดาวนะ ส่วนดาวอังคารนะครับดาวอังคารเช่นกันครับดาวอังคารก็อยู่ในเรือนของพุธ นะพุธอยู่ในเรือนอังคารอังคารอยู่ในเรือนพุธนะอันนี้เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะครับข้อดีนะข้อดีของอังคารอยู่ในเรือนพุธนะครับนะก็คือ ก่อนจะทำอะไรต้อง คิด ก่อนจะทำอะไรต้องคิดนะ ก่อนจะทำอะไรก็ต้องคิด เพราะนั้นเนี่ย คำว่าการใช้ชีวิตแบบมีสติรอบคอบไม่ประมาทอันนั้นแหละครับครอบคลุมไปหมดละครอบคลุมไปหมดละนะต่อให้ดาวเดินยังไงก็ตามนะครับถ้าเรายึดถือ3ข้อนั้นไว้โอเคครับทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้นะครับนะในมุมอื่นๆก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับยังเป็นเหมือนเดิมครับทั้งหมดก็เป็นการโคจรนะครับของดาว นะในช่วงเดือนเมษายน 2564 นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ